สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ กำลังเดินทางไปทำงานครับเช้านี้ 6:45 อุดรธานีรถโคตรติดนะครับ รถโคตรติดเลย ก็นี่นะฮะในช่วงเวลายามเช้าที่เราไปทำงานกันก็ทุกวันก็ ข้าวเหนียว ไก่ย่าง กินไปขับรถไป อากาศเย็นมากครับวันนี้ 11 องศา ช่วงนี้งานเยอะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาไปถ่าย YouTube ก็กลัวว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจะ หลงจะลืมกัน วันนี้ก็เลยถือโอกาส เอาเวลามา อัดคลิประหว่างขับรถไปทำงาน มาให้ ทุกๆคนได้รับชมกันนะครับ ช่วงนี้ข่าวกำลังมาแรงนะฮะ โควิดรอบ2กลับมาอีกแล้ว ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับทุกๆภาค นะครับไม่ว่าจะเป็นณตอนนี้ที่ ยอดสูงสุดนะฮะสมุทรสาครก็ไปขอเป็นกำลังใจให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ตัวเองนะครับออกจากบ้าน ใส่แมสนะครับ พกเจลล้างมือ นะครับตลอดนะครับผม เพราะว่า โรคนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว การควบคุมถ้าเราไม่วางแผนให้ดี โอกาสที่มันจะกระจายมีสูงมากนะครับ เศรษฐกิจก็ กำลังจะดีขึ้นนะครับกลับมาอีกแล้ว รู้สึกเหนื่อยท้อเนาะ ไม่รู้ว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานหรือว่าทุกคนที่เป็นลูกจ้างอะไรบ้าง นะครับ ทุกๆส่วนมันกระทบหมดขอให้ทุกคน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ให้กำลังใจตัวเราเองด้วยนะครับอย่าไปท้อแท้ เดี๋ยวมันก็กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็ เราก็ยังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองให้กำลังใจตัวเอง หาอะไรทำนะครับผมเองเหมือนกันผมก็คิดเหมือนกัน วันหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นในจังหวัดที่ผมอยู่ ถ้ามันกระทบกับงานที่ผมทำ ต่อสิ่งต่อไปเราจะทำอะไร เราต้องตั้งสติครับ วางแผน เราจะมีคนข้างหลังที่เราต้องเลี้ยงดู เรามีครอบครัวเรามีพ่อมีแม่ ที่เราต้องเลี้ยงดู เราอย่าไปถอดใจ กัดฟันแล้วสู้ต่อไป เดี๋ยวโรคพวกนี้ เดี๋ยวมันก็หายครับ แต่ว่าใช้เวลาหน่อย ปีแรกเรามีบทเรียนแล้วนะครับ ปีนี้ถ้าเรามีการล็อกดาวน์ที่ดีนะผมเชื่อนะ มันจะไม่กระจายทุกภูมิภาค ยังไงก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ โปรด ช่วยกัน แก้ไข และก็ปรับแก้วางแผน ควบคุมโรคให้ด้วยนะครับ ไม่งั้นพี่น้องประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยตายครับ รายได้ลดรายจ่ายไม่บานเบอะ หมดโควิดมานึกว่าจะเบาตัว นึกว่าจะตั้งตัวได้ที่ไหนได้ รายจ่ายเพิ่ม สถาบันการเงินต่างๆที่ลดดอกเบี้ยให้ไม่ใช่อะไรครับ กลับสู่ภาวะปกติดันขึ้นมาอีก ทุกอย่างเรากระทบครับ ผู้บริโภคกระทบ ประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรากระทบครับ คนข้างหลังพวกเราลูกเราญาติพี่น้องเราพ่อแม่เรากระทบครับ ไอคนที่มีก็มีครับ ไอคนที่เดือดร้อนก็เดือดร้อนครับ ยังไงก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ช่วยวางแผนนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเรานะครับ ได้เดินหน้าต่อและมีกำลังใจในการต่อสู้ไปด้วยกัน นะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับขอฝากกำลังใจดวงน้อยๆ ของไอเชฟนะฮะ กับแม็กกี้นะฮะช่อง แม็กกี้เชฟแม็กนี่นะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ พวกเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ อย่าไปถอด ไม่ใช่อย่าไปถอดอย่าไปท้อแท้ใจนะครับผมตั้งสติเดินหน้า นะครับทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าลืมสิ่งที่สำคัญดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างดูแลครอบครัวให้ดี นะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นกับเรา นะครับ ขอคำหนึ่งก่อนหิวข้าว รถติดเหลือเกิน จะสายไม่เร็วนะ ครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่อง พี่เชฟด้วยนะครับ ช่องแม็กกี้เชฟแม็กครับผม ตอนนี้ก็จะถึงที่ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆ จะถ่ายคลิป แล้วก็มาคุยกันใหม่เนาะ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ